มาถึงหัวข้อที่สิบกันแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ คีโบ หรือว่าความต้องการนั่นเองค่ะ ไวยากรณ์ตัวแรกที่เราจะเรียนกันในหัวข้อนี้ก็คือ นานินานิไต มีความหมายว่าอยากนั่นเองค่ะ วิธีการใช้ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ ก็คือใช้กริยานะคะ รูป must form นะคะ ตัด must ทิ้งไป อย่างเช่น กลุ่มที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่น โนมิมัส ก็ตัด must ทิ้ง แล้วก็เติม ไตเดส ค่ะ กลุ่มที่สองก็เหมือนกัน หรือว่ากลุ่มที่สามก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีลักษณะพิเศษเลย ตัด must ทิ้งเท่านั้นค่ะ แล้วก็เติม ไตเดส ก็จะมีความหมายว่า อยากกิน อยากฟัง อยากดื่ม อยากพูด อยากไปนะคะ ได้หมดเลย มาดูกันที่ความหมายของมันดีกว่านะคะไวยากรณ์ตัวนี้เนี่ย จะเป็นการแสดงความปรารถนาความต้องการของตนเองนะคะ หรือว่าเป็นการถามถึงความต้องการหรือความปรารถนาของคู่สนทนาก็ได้ จะเห็นได้ว่าจะไม่ใช้กับการเอ่ยถึงความต้องการหรือความปรารถนาของผู้อื่น เป็นประโยคบอกเล่านะคะ จะไม่จะไม่ไปฟันธงความรู้สึกของผู้อื่นนะคะ ว่าเขาต้องการอย่างนั้น เขาอยากอย่างนั้นนะคะ จะใช้ในการบอกความรู้สึกที่ต้องการของตัวเองนะคะ มาดูที่ประโยคตัวอย่างดีกว่านะคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น ไปดูที่ประโยคแรกกันค่ะ私は新しい車を買いたいです。私は新しい車を買いたいです。ฉันอยากซื้อรถยนต์คันใหม่ เห็นไหมคะว่านี่ก็คือเอ่อลักษณะไวยากรณ์ก็คือตัด must ทิ้งนะคะ จากคำว่า 買います ที่แปลว่าซื้อ ตัด must ทิ้งเหลือ ไข่และเติมไต้เข้าไปก็จะเป็นไข่ไต้นะคะ ก็คืออยากซื้อค่ะ แล้วก็จะเห็นอีกอย่างนึงว่าจะเป็นการบอกความต้องการแล้วก็ความปรารถนาของตนเองค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างที่สองกันนะคะ เป็นการถามถึงความต้องการของผู้อื่นนะคะあなたはチェンマイへ行きたいですか？あなたはチェンマイへ行きたいですか？คุณอยากไปเชียงใหม่หรือคะ ในลักษณะที่เอ่อเป็นความเป็นการถามความรู้สึกถ้าเป็นของคู่สนทนาอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นการถามได้นะคะ แต่ว่าอย่างเช่นあなたはเชียงใหม่行きたいですอย่างนี้ไม่พูดนะคะ เราจะไม่พูดว่า
ฮัลโหลครับ
ผู้อื่นต้องการแบบนี้ค่ะ จะมี
ครับวันพฤหัสกับวันศุกร์ทำงานได้ครับ
อีก ไวยากรณ์หนึ่งนะคะ จะมีอีกรูปประโยคหนึ่งที่จะใช้ในการ
วันพฤหัสกับวันศุกร์ทำงานได้ไหม
พูดถึงความรู้สึกของบุรุษที่สองรวมถึงบุรุษที่สามด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ
วันพฤหัสมาอีกแล้ว
มาดูรูปประโยคที่สามกันนะคะ
ผมไปแค่วันพุธมา
ตัวอย่างประโยคที่สามนะคะ今日は何もしたくないです。今日は何もしたくないです。
เก้าโมง อ่าไม่ใช่อ่าไม่ใช่พูดผิดวันพฤหัสวันพฤหัสที่มาเก้าโมงเหรอ
อันนี้จะเป็นการปฏิเสธนะคะ ว่า
อ๋อจริงเหรอ
วันนี้เนี่ยไม่อยากทำอะไรเลย
แล้วเอารถทุกวันด้วยนะ
ก็สามารถเป็นได้ทั้ง
ครับ
รูปบอกเล่าแล้วก็ปฏิเสธรวมถึงคำถามก็ได้ นะคะ ต่อไปค่ะ มีลักษณะเปรียบเทียบที่จะทำให้เห็น ข้อ บังคับที่เราไม่ให้ใช้กับ บุรุษที่สองแล้วก็บุรุษที่สามชัดขึ้นนะคะ จากตัวอย่างประโยคต่อไปนี้ค่ะ私はタイ料理を食べたいです。私はタイ料理を食べたいです。ฉันอยากกินอาหารไทย ฉันอยากกินอาหารไทยนะคะ แต่พอมาเป็น บุรุษที่สอง นะคะあなたはタイ料理を食べたいです。あなたはタイ料理を食べたいです。อย่างนี้จะผิดนะคะ เพราะว่า เธอมารู้ได้ยังไงว่าฉันอยากกินยะ เป็นความรู้สึกของผู้อื่นเนี่ยมันจะมีสำนวนอีกสำนวนหนึ่งนะคะ ที่มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าดูท่าทางว่าเขาอยากจะนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนกันต่อไปใน หัวข้อที่สองนะคะ มาถึง รูปประโยคตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ในไวยากรณ์ตัวนี้ค่ะ小山さんはタイ料理を食べたいと言っています。小山さんはタイ料理を食べたいと言っています。คุณโคยาม่า พูดว่าอยากทานอาหารไทย ถ้าอย่างนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามีคำว่าโตอิเตมัสอยู่ คือเขาพูดว่าอยาก คือเราไม่ได้พูดเองว่าเขาอยาก แต่ว่าเขาพูดว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วเราก็ ลืมหรือยังคะ เรื่องนี้คือเรื่องของการถ่ายทอด คำพูด ถ่ายทอดข้อความนะคะ